เมนูสุดท้ายนะครับต้องบอกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นไทยซ่อนอยู่นิดนึงครับเนื่องจากว่าเราจะทำคุกกี้ครับคุกกี้ตัวนี้มีตัวมะพร้าวป่นซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะครับเราจะทำคุกกี้ข้าวโอ๊ตมะพร้าวและ white chocolate chip ครับ เราจะใช้วิธี creaming method นะครับนั่นก็คือการตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันก่อนครับในการที่เราทำคุกกี้สูตรไม่ใหญ่เนี่ยนะครับผมชอบที่จะใช้เครื่องตีมือถือลักษณะนี้นะครับเนื่องจากว่าทำความสะอาดง่ายครับผม และเวลาที่เราตีเนี่ยฮะเราสามารถเคลื่อนมือไปตามซอกตามมุมที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไม่ถึง สิบห้า วินาทีนะครับเนยเรานุ่มแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปครับน้ำตาลที่เราใช้ในสูตรนี้มีสองตัวนะครับทรายขาวและทรายแดงครับใส่ลงไปได้พร้อมกันเลยครับผม ในขณะเดียวกันนะฮะ เราก็จะเตรียมไข่ไก่ไว้ครับตอกใส่ชามไม่ได้เลยครับ ตีให้เข้ากันครับ พอเนยและน้ำตาลนะครับมีลักษณะที่เข้ากันดีแล้วนะครับประมาณนี้ใส่ไข่ลงไปได้เลยครับผม แล้วก็ตีให้เข้ากัน ใส่กลิ่นวานิลานะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมะพร้าวข้าวโอ๊ตนะฮะแล้วก็ white chocolate chip แถมยังมีถั่วพีแคนเนี่ยนะครับ กับกลิ่นวานิลาจะเข้ากันได้หรือนะครับจริงๆแล้วหน้าที่ของกลิ่นวานิลาเนี่ยนอกจากให้ความหอมแล้วนะครับเรายังสามารถใช้กลิ่นวานิลาเนี่ยในการช่วยลดกลิ่นคาวของไข่ไก่ได้ด้วยนะครับและไม่ต้องใส่เยอะครับผมเพราะเนื่องจากวานิลาที่ผมใช้เนี่ยเป็นวานิลาที่สกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยพอแล้วครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ หลังจากเข้ากันแล้วก็พอเลยครับส่วนต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของของแห้งเราจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์เรามีผงฟูครับผงฟูเราใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยแล้วเราก็มีเบกกิ้งโซดาก็ใส่ลงไปครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันครับ ผมใส่เกลือเล็กน้อยครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็ร่อนครับผม แล้วก็คนให้เข้ากัน ไม่ต้องใช้เครื่องแล้วครับเราใช้มือเราได้เลยฮะ เราได้คุกกี้โดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆใส่เครื่องที่เราต้องการลงไปนะครับพูดถึง white chocolate chip นะครับนี่ฮะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่ามีหน้าตาเหมือน dark chocolate chip เลยเพียงแต่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับลักษณะที่เด่นของ white chocolate chip นะครับก็คือว่าเขาจะทนความร้อนได้สูงครับ เราจะใส่ white chocolate chip ลงไปนะครับตามด้วยข้าวโอ๊ตครับ ตามด้วยมะพร้าวคั่วป่นครับ ถั่วนะฮะวันนี้ผมใช้เป็นพีแคนนะครับสับเล็กน้อยครับผม ไม่ต้องใช้เครื่องแล้วนะฮะ เราแค่ใช้มือคนเนี่ยครับ ผมจะทำคุกกี้เป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งก็ขนาดสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เตรียมถาดอบสองถาดนะครับ มาฮะ เอาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเอาเข้าไปเตาอบถาดหนึ่งก่อนนะครับ ในระหว่างนี้เราก็เตรียมอีกถาดหนึ่งได้นะครับ เอาล่ะ ถาดที่เข้าก่อนก็สุกแล้วนะฮะ คุกกี้สูตรนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราจับตอนนี้เนื้อเขายังจะนิ่มๆอยู่คุณผู้ชมเห็นไหมครับ พลกดและยุบเลยนะครับ เราจะต้องพักเขาบนถาดสักสองนาทีก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาพักต่อบนตะแกรงครับ ให้เย็นสนิทดีครับ และนี่ก็คือคุกกี้ข้าวโอ๊ตมะพร้าวและไวท์ช็อกโกแลตชิพครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารของต่างประเทศนะครับ แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากเลยครับ กดปุ่ม subscribe เลยครับ ตรงนี้ครับ